อันคนเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ นับได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่อยู่กันเป็นหมู่เป็นฝูง แต่จะมีสัตว์บางประเภทที่แยกหมู่แยกฝูงออกไป ก็คือสัตว์นรก
จะท่าอย่างก็ไล่ให้มานั่งพี่อ่ะ
แล้วมานั่งอยู่คนเดียว
ก็แค่นั่งคนเดียวอ่ะแค่อยู่ตัวคนเดียวอ่ะ
เอ็นเนาะ
ข้ามเขาไก่อยู่ด้วยเขาพิษหัวกันแฮม
ตามใจไอ้
ลบมาอยู่พี่ดีกว่า
เอาที่สบายใจ
ข้าวกับอย่างเจ้า
กินแอมก็ได้เจ้า ถ้ากินก็อายมันลำหมดเลยอ่ะ
หัวหน้าป่อไง
โหน่ะ
เอาว่าไปถึง5 นาทีเดี๋ยวพิษหัวกันยังเก่าอ่ะเจือเด้อ คนหานี่นะ
ฮะบ่าเอาน้ำเปล่าฮะว่าฮะเอาน้ำเป๊ปซี่อ่ะ
ก็มึงบอกว่ามึงจะเอาน้ำเปล่า แต่แค่โอ้อยู่
ฮะว่าน้ำเป๊ปซี่น้ำเป๊ปซี่
แป๊บซี่อะอย่างโอ
ไปใส่มาใหม่เถอะ ยังง่าว
ไผ่เหงามึงน่ะกับแง่ว
มึงน่ะอีซึก
คิงน่ะเหงา
ควาย
กินน้ำเปล่าอย่างก็กินนะไปเถอะ ค้านไก่ ดีกันมันถึง5 นาทีอะเจือละเจือก็ แยกมานั่งคนเดียวเนี่ยดีละ ต้องฟังเขาพิษหัวกัน
ถ้าผมมาใหม่นะเจ้า
เจ้า
มึงเพิ่นว่าจะไปทำผมทำไฮไลท์อะ
ไฮไลท์ไอ้หยัง
ไอ้ ไลท์เอ้าเอ้า
มึงเป็นเฮียอย่างเนี่ย
มึงไปเที่ยส้นตีนในตีนเนี่ย
ไอ้อยู่หันอ่ะ
วนตีนเนี่ยอู้ดีๆมาแฝงเสียงใส่ให้
หัวก็อยู่ฮะผมก็อยู่ฮะมันคุยนี่
ของบ้านมึงหิมะตกกระบะ
มันก็ถ่ายอยู่ในไทยบ้าล่ำเหลือ
เดี๋ยวเรื่องของมันกะมึงเอามือมึงไปถ่ายกะ
กับจ้างมันมาทายกับทายกัน
เสียหมดความเป็นส่วนตัวบะหมี่แล้วเนี่ย
มึงก็ไปที่อื่นไปมึงลุกไปไป เกือบ
หาหนังก่อนมึงไป มึงไปมึงนั่นแหละไปอยู่กับบักคำหมดไป
บ่ต้องมาทิ้งไปนั่งท่านเลยที่บ่ต้องมา
หาไปได้มาคิงหามาเอาน้ำมึงเอาน้ำหาไป
ได้ฮะอยู่